ห้ามพลาดกิจกรรมจากกลุ่มลิเวอร์พูลแฟนคลับลุ้นรับ gift set ลิเวอร์พูลแบบจุใจอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
โอ้โห เมื่อคืนนี้นะครับศึกพรีเมียร์ลีกนัด Monday Night เกิดเหตุฆาตกรรมหมู่ขึ้นที่บรามอลเลนครับ บ้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ทีมอันดับสุดท้ายของตารางพรีเมียร์ลีก เมื่อพลพรรคไอ้ปืนโตครับ ทีมเดอะกันเนอร์ส อาร์เซนอลบุกไปเยือน นะบุกไปถล่ม เจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย6-0 ยิงแบบ ไม่คิดชีวิต นะยิงแบบเอาตายเลยทีเดียวแล้วก็เกิดสถิติใหม่ของฟุตบอลอังกฤษเลยนะฮะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่นะครับ มีทีมชนะนัดเยือน3นัดติดต่อกันโดยยิงได้อย่างต่ำๆเนี่ยโดยชนะอย่างต่ำๆไม่ได้ยิงได้อย่างต่ำๆโดยชนะอย่างต่ำๆ5ประตู3นัดรวดนะฮะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษเลยเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลเนี่ย ขยี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป6-0ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะครับบุกไป เถือเบิร์นลี่5-0แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีก เอาคืนเวสต์แฮมครับแบบทบต้นทบดอกเพราะว่าช่วงปีใหม่ช่วง Boxing Day โดนเวสต์แฮมเนี่ยบุกมาลูบคมถึงถิ่นอาร์เซนอลบุกไปเอาคืนถล่มลูกทีมของเดวิดมอยไป6-0เท่ากับว่า3เกมล่าสุด นะที่ อาร์เซนอลเนี่ยเล่นเป็นทีมเยือนในพรีเมียร์ลีก พวกเขายิงได้ทั้งหมด ไม่มากไม่มายครับ17ประตูเท่านั้นเอง นะ3เกมเยือนยิง17ประตู แถมคลีนชีทอีกต่างหาก คือไม่เสียประตูนะครับและตอนนี้ อาร์เซนอลทำสถิติชนะ7เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะฮะบนตารางพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกพี่ๆก็เวลาพูดถึงพวกพี่ๆนี่ก็ต้องนอบน้อมหน่อยเอามือถ้า ทำได้นะฮะทางที่ดีเนี่ยเวลาพูดถึงพวกเขาเอามือกุมดาวเทียม กระปกนิกนะครับแล้วก็ น้ำเสียงต้องอ่อนหวานนอบน้อม จ่าฝูงตอนนี้ก็คือพวกพี่ๆนะฮะ มี63แต้ม ตามมาด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้62แต้มและอาร์เซนอลเมื่อวานนี้นะครับเอาเครื่องตัดหญ้ายัดเข้าไปในรูทวารหนักของพวกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็อยู่อันดับ3ไล่มา61แต้มและที่สำคัญครับตอนนี้ ผลต่างประตูได้เสียนะครับผลต่างประตูได้เสียของอาร์เซนอลดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกคือบวก45 ผลต่างประตูได้เสียของอาร์เซนอลนะฮะคือบวก 45 ในขณะที่ทีมของผมครับทีมที่ผมเชียร์ ทีมที่ผมมอบใจให้ผมขายวิญญาณให้ปีศาจมาตั้งแต่ปี 1982 ณ ปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลต่างประตูที่ มีผลต่างประตูได้เสียที่ -2 ไอ้สัตว์ นะ อาร์เซนอลเขาบวก 45 ทีมกู -2 คิดเอานะครับตอนนี้ผลต่างประตูได้เสียของอาร์เซนอลถือว่าโหดมากถ้ามีการวัดกันนะสมมติถ้าแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องวัดกันด้วยผลต่างประตูได้เสียตอนนี้อาร์เซนอลดีที่สุดและดีกว่าลิเวอร์พูลนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยบวก 39 อาร์เซนอลตอนนี้ดีกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย6ประตู และดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่า10ประตูแมนซิตี้เนี่ยตอนนี้ผลต่างอยู่ที่บวก 35 โอ้โหนี่ถ้าวัดผลต่างประตูได้เสียกันตอนนี้ อาร์เซนอลเป็นต่อนะครับผลต่างประตูได้เสียเนี่ย ถือเป็นครึ่งคะแนนนะถือเป็นครึ่งคะแนนแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปในลีกสูงสุดฤดูกาล 1988-89 ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ มัธยมปลายนะครับอาร์เซนอลเคยได้แชมป์นะครับด้วยผลต่างประตูได้ไม่ใช่ประตูได้เสียด้วยนะครับนะฤดูกาลนั้นเนี่ย แต้มระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยเท่ากันผลต่างประตูได้เสียหักลบออกมาแล้วก็เท่ากันแต่ที่อาร์เซนอลได้แชมป์ลีกสูงสุดในฤดูกาลนั้นด้วยการยิงประตูได้เยอะกว่าลิเวอร์พูลมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับเช่นเดียวกับฤดูกาล 2011-2012 ตอนนั้นแต้มระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เท่ากันแต่ทีมเรือใบสีฟ้ามีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าก็คว้าแชมป์เอาไปนะครับพูดถึงเรื่องของการถล่มตะข่ายตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ทีมสีหนาทปืนโตนะครับ ดุดันกระซวกไส้แตกมากที่สุดนะเป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันมากเมื่อวานเนี้ย6ประตูที่ ยัดเข้าไปให้กับคู่แข่งนะฮะยิงไม่ซ้ำหน้ากันเลย6คนนะฮะ5คนเนี่ยเป็นนักเตะของอาร์เซนอลและอีก1คนเป็นผู้เล่นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ที่ทำเข้าประตูตัวเองนะครับซาก้านะฮะบูกาโยซาก้าก็โชว์ฟอร์มร้อนแรงเช่นเดียวกับกาเบรียลมาติเนลลี่นี่ขนาดหน้าเป้าอ่ะ ยังไม่ได้ผลิตสกอร์แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับตอนนี้หน้าเป้าเขาใช้ไคฮาแวสอยู่นะครับส่วนนักเตะยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลประจำฤดูกาลนี้โอ้โห น่าจะหนีไม่พ้น ดีแคนไรซ์ครับถือว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่า นะก็ปีนี้นะฮะ 2024 ดีแคนไรซ์ แอสซิสต์ไปแล้ว 5 ครั้ง เมื่อคืนนี้ก็สามารถทำประตูได้ด้วย นะตอนนี้คั่วเลย ถ้ามีการประกาศรางวัลไม่ใช่ถ้ามีการมันมีอยู่แล้วนะครับประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล นะอาร์เซนอลน่าจะส่งประกวด นะอยู่ 2-3 คน แน่นอนว่าคนหนึ่งก็คือ ดิแคลน ไลซ์นั่นเองนะโอ้โหแล้วตลอดไม่ใช่ตลอดนะฮะอีกทีนึง ปีนี้ นับเฉพาะปีนี้ปี 2024 ปีมังกรทอง นะครับอาร์เซนอลเนี่ย กระทุ้งไปแล้ว 31 ประตู นะ31 ประตูนะปีนี้เพิ่งผ่านมา ต้นเดือนมีนาคม มึงล่อไป31ประตูมึงเกรงใจทีมกูบ้าง นะดูทีมกูบ้างแมนยูอะ ตลอดทั้งฤดูกาล ยิงได้37ประตู อาร์เซนอลเล่นมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะฮะตอนต้นปี มาจนถึงตอนต้นเดือนมีนาคม อาร์เซนอลนะฮะเขาล่อไป31ดอก แมนยูฮะเล่นตั้งแต่เดือนสิงหาคม จนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยิงไป37ประตูทั้งฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกโอ้โหนะเนี่ยมันเอามาเปรียบเทียบเนี่ยไม่ใช่ด้อยค่าทีมที่ตัวเองเชียร์นะ จะได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ย มันดุดันมันเกรี้ยวกราดมันเปี่ยมประสิทธิภาพมากขนาดไหนเห็นแบบนี้แล้วก็ สบายใจขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะที่สำคัญ สุดสัปดาห์นี้ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีมีคู่หยุดโลกนะครับเป็นนัดชี้ชะตาแบบไกลๆนะครับนัดหนึ่งก็คือวันอาทิตย์ที่10มีนาคมนี้ที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะต้องห้ำหั่นกันเอง ในขณะเดียวกันครับ อาร์เซนอลเตะก่อนนะครับ อาร์เซนอลจะลงเล่นในวันเสาร์นี้ กลับไปเล่นที่เอมิเรตสเตเดียม เจอกับสโมสรผึ้งน้อยพูดให้แม่งดูน่ารักนะฮะ สโมสรผึ้งน้อย เบรนท์ฟอร์ดนะครับดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะอาร์เซนอลเล่นในบ้านฟอร์มดุดันแบบนี้ในขณะที่ พวกผึ้งน้อยเนี่ยอยู่ท้ายตารางนะครับฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พลพรรคปืนโตจะชิงจังหวะนะครับ ยัดเยียดความบรรลัยให้กับเบรนท์ฟอร์ดก่อนนะแล้วก็จะแซงหน้าครับ จะแซงพวกพี่ๆ ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก่อนนะฮะหลังจากจบนัดที่28ตอนนี้พรีเมียร์ลีกเตะกันไปแล้ว27นัดเข้าสู่กำลังจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย กำลังจะเข้าสู่ช่วง10เกมสุดท้ายแล้วนะฮะอาร์เซนอลจะชิงจังหวะขึ้นนำก่อน นะขึ้นนำก่อน แล้วก็ไปลุ้นเอาว่า ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยจะจบแบบไหน ถ้าลิเวอร์พูลไม่ชนะหรือถ้าเสมอกันอาร์เซนอลจะยึด นะครับตำแหน่งจ่าฝูงหลังจากพรีเมียร์ลีกผ่านไป 28 นัด แล้วเกมถัดไปของอาร์เซนอลครับปลายเดือนมีนาคมเลย <laughs> นะหลังจากเจอเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องรอไปอีกนะครับมีเกมช่วงปลายเดือนมีนาคม ต้องออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวมีออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะแล้วก็มีเจอลูตันนะครับก็ โปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ยถ้าพูดถึงการลุ้นแชมป์ก็ถือว่าหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะครับเตะวันเสาร์นี้เสร็จเนี่ยนะครับก็ มีโปรแกรมกับปอร์โต้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็จะได้พักยาวเลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะก็ถือว่าได้เปรียบมากกว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ตรงที่ว่าพวกเขาตกรอบ FA คัพไปแล้วในขณะที่แมนซิตี้จะต้องลงเล่นใน FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลนะฮะต้องทำศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลนี่ว่างเลยนะครับจริงๆมีโปรแกรมเจอกับเชลซีก็ต้องเลื่อนออกไปนะครับหลังจากที่เจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วเนี่ยนะมีเตะแค่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วพักยาวไปจนถึงปลายเดือน มีนาคม31มีนาคมจำไว้ให้มั่นนะครับ ไอ้ปืนโตจะยกโยธาพลากร ไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของแมนซิตี้ก็ถือว่าเป็นนัดชี้ชะตาแบบไกลๆอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงโค้งสุดท้าย อาร์เซนอลก็มีโปรแกรมหนักนะฮะมีเจอไบรตันเจอวูฟ ทำศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับลอนดอนดาร์บี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งแน่นอนนะฮะคลับไก่เขาเอาตายแน่ๆนะครับแล้วก็เกมรองสุดท้ายจะต้องบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะส่วน มีเกมกับอาร์เซนอลก็เหลืออีกเหลือเกมอาร์เซนอลแล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ย นะฮะทีมปืนใหญ่ได้เล่นในบ้านเจอกับ เอเวอร์ตัน ก็ดูแล้วน่าจะ ยืนระยะเกาะกลุ่มกันไปฮะ จนถึงบั้นปลายถือว่าแปลกนะฮะธรรมดาเนี่ยพรีเมียร์ลีกของอังกฤษจะ ขับเคี่ยวห้ำหั่นกันเนี่ย แค่2ทีมช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมี3ทีมแล้วก็จะมี1ทีมเนี่ยค่อยๆหลุดวงโคจรไป แต่ถึงณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบัน ยังขับเคี่ยวกันไปขับเคี่ยวกันมาระหว่างม้า3ตัวลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลแล้วก็เกาะกลุ่มกันไปคาดว่าอาจจะไม่มีใครหลุดนะฮะอาจจะยืนเกาะกันไปนะครับบี้กันไปนะครับบดกันไป จนถึงช่วงท้ายของฤดูกาลก็ เอาตรงๆนะฮะสำหรับผมอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวโลก ยังไงก็ ฝากด้วยนะถ้าอาร์เซนอลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยพูดตรงๆ เด็กผีอย่างเราเจ็บปวดน้อยสุดนะแมนซิตี้เขาก็เพื่อร่วมเมืองไปเชียร์เขามากเดี๋ยวโดนกระแนะกระแหนโดนเด็บแหนวิใครก็เชียร์เพื่อร่วมเมืองกันยอมเหรอที่เขาจะได้แชมป์4สมัยติดต่อกันนะฮะเจ็บปวดน้อยสุดให้อาร์เซนอลแล้วกันเขาไม่ได้แชมป์มานานแล้ว <laughs> ฝากด้วย